ห้าสี่สามสองแล้วไป
โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ พาแม่ลูกอ่อนมารีวิวอ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
<laughs> ต่อจาก part ที่แล้วมาเออ part ที่แล้วเนี่ยน้องเขารีวิวคาร์ซีท
อ่า การใช้คาร์ซีทเอ่ออย่างที่บอกไปก็คือมันมีสองแบบ
ใช่เพราะ ใช
แบบไอโซฟิก
่
กับแบบ อ่า คาด belt
ใช่ใช้ belt ให้แล้วเป็นการโชว์แบบคาด belt ไปนะบางคนแบบว่าอ่ามีรถหลายคัน
อ่า อ่า
อ่ารถมันก็ถ้าเป็น gen เก่าเนี่ย ก็จะไม่ได้มีแบบ ISOFIX เนาะ
อ่า
จะเป็นแบบต้องใช้ belt อ่ะก็ต้องซื้อบางคนก็ต้องซื้อแบบ gen เก่าไปเพื่อจะได้ adapt ใช้ใส่กระบะใส่อะไรได้นะคะ
อ่า ใช่ ใช่
แต่บางคนอ่ะถ้าแบบอีก gen นึงว่าอ่ะเป็นแม่ลูกอ่อนอย่างเงี้ยเนี่ยจะซื้อรถแล้วก็เอาคาร์ซีทแบบสิงอยู่ในคันนี้เลยแบบไม่ได้ย้ายไปไหนแล้วจะใช้
อ่า
ISOFIX เลยนะคะ
อ่า
แล้วก็มารีวิวซึ่งเป็นลูกค้าของบีเจเอนะคะ request มาเลยในเงื่อนไขว่า
ว่า อยากได้คาร์ซีทเออ
เออได้คาร์ซีทถามน้องกี่ขวบ น้องห้าห้าขวบเหรอห้าเดือน
ห้าเดือน ห้าเดือนซึ่งอยู่ในท้องอยู่นะ ยังไม่คลอด
เออก็เออไม่พอออกมาก็จะได้พ่อแม่ลูกไปเที่ยวด้วยกันอะไรอย่างงี้กิมมิคของเออน่ารักดีจัดให้ค่ะ
เออ เออ ก็คือจะซื้อรถอยู่แล้วก็เลยแบบขอเซลล์เพิ่มเพื่อที่จะแบบว่าลดค่าใช้จ่ายของตัวเองไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม เอ้า เอาจริง ๆมันก็ดีนะ เพราะว่าหนึ่งต่อให้ไม่กฎหมายกำหนดนะคะ เนี่ยมันดีมากคาร์ซีทนะคะ ถ้าพูดหยาบๆนะก็อย่าให้เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตานะอะไรเงี้ยคือ
เออ
มันดีจริง ๆ นะใช้แล้วเนี่ยมันปลอดภัยต่อลูกของคุณ
เออ
แล้วเด็กมันก็จะมีระเบียบในการนั่งด้วยนะคะ
ใช่
เพราะว่าเด็กบางคนก็จะปีนป่ายมาเกาะหัวพ่อเกาะหัวแม่เบรกขึ้นมาหน้าทิ่มหัวแตกอีกอะไรอย่างเงี้ยอ่ะนั่งแต่เด็กไปเลย
อ่า ใช่ ใช่ มันก็ save ในระดับหนึ่ง
ใช่คืออย่างเงี้ยห้าพันกว่าบาทเลยอะไรอย่างเงี้ยหกพันแล้วแต่ตามฐานะคุณเลยนะซื้อนะคะ
เนาะ
ถ้า ISOFIX จะแพงหน่อย
มันก็มีหลายราคาเนาะ
ใช่ มันใช้ได้ไปสี่ขวบเลยนะสี่ขวบห้าขวบยาวเลยตกวันละไม่กี่บาทเหมือนขายประกันเลยนะ
ให้เลือก เออ
ตกวันละไม่กี่บาท
ตกวันละไม่กี่
เออ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการดีกว่า แล้วก็รถคันนี้ story ก็คือลูกค้าก็อย่างที่บอกค่ะ เป็นลูกค้า YouTube
อ่า
จากจังหวัดเลย <laughs> จากจังหวัดเลยนะคะ ก็มารับที่โชว์รูมเรานะคะ ตัวนี้เป็นรุ่น เอส แอล สี่ประตู ได้ดอกเบี้ยข้าราชการ ดอกเบี้ยข้าราชการเนี่ยปกติ แปดสิบสี่ งวดเนี่ย สามจุดศูนย์ห้า
อืมอันนี้ใช้เงินออกรถเท่าไหร่คะ
อ่าถ้าไป อันนี้เขาดาวสูง high down ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์อ่าแล้วก็ได้ดอกเบี้ยข้าราชการ
อ๋อไฮดาวยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
เจ็ด ปีเนี่ยก็สอง สองบาทกว่าเอง
อ่า
อ่า ใช้เป็นอาชีพครูนะคะแล้วก็ได้ชุดแต่งลูกค้า
อ่า
request ถามเลยอะจริงๆงบของเซลล์เนี่ยมันมีหนึ่งก้อนเนาะ
อ่า
หนึ่งก้อนก็คืออยู่ที่ manage พี่ก็จะถามตรงๆเลยว่าหลบไปเอาท้องหลบไป <laughs> ท้องเกิน ก็ถามว่าลูกค้าอยากได้ส่วนลดอยากได้ของแต่งหรืออยากแบบยังไงจัดให้ได้เลยเป็นงบหนึ่งก้อน
อ่า
อยากได้ทั้งคู่ก็ได้
อ่า
แต่มันก็ต้อง adapt ไปลูกค้าก็เลือกแบบหนูขอแต่งเต็มแบบไม่ต้องใบนี้แล้ว
อ่า อ่า
เพราะว่าแต่งกับศูนย์นี่คือดีแน่นอนนะได้ประกันแน่นอนพี่
อ่า เพราะว่าได้รับประกันไปด้วยเออคุ้มครองตั้งแต่วันที่ออกรถ
ใช่ อย่างกล้องหน้าหลังเนี่ยก็มีปัญหาบางคนเนี่ยไปติดด้านนอกก็ไปจ้ำกับไฟอีก
อืม
ระบบไฟรวมมีปัญหาอีกโน่นนี่นั่น
อ่า
เออคาร์ซีทหนูก็ไม่รู้ยังไงพี่ช่วยหน่อยที่ใช้กับรถได้อะอุปกรณ์ก็ของแท้ทั้งคันอย่างเงี้ยเหมือนคันนี้เลยเราดูรอบคันกันดีกว่าเนาะ
อ่า อ่า โอเค อันนี้ก็แถมชุดแต่งมาให้สี่ชิ้นรอบคันเนาะ
ใช่
เพราะว่าเป็นสี่ประตูนะคะ ก็มีทั้งหมดสี่ชิ้น
ใช่
เป็นทรง
ค่ะ
extreme
ค่ะ
แล้วก็เป็นสีเดียวกันกับตัวรถด้วย
ค่ะ อันนี้ก็ไม่มี redline นะคะ
อ่า
อ่าดูรอบดูรอบคันก่อนแล้วภายใน
แล้วก็นี่คิ้วกันศาสตร์
เออ นี่คิ้วภาษา
คิ้วกันศาสตร์ก็สี่ชิ้นเช่นกัน
ใช่ ฟิล์ม สาม เอ็ม นะคะอันนี้ก็เป็นเซรามิกด้วย
อ่า แล้วก็นี่นะคะ มาดูภายในกัน ภายในก็จะมีชุดแต่งก็คือเป็นสครับเพจแท้นะคะ ตัวนี้เป็นของแท้มาสด้าเลย
ของแท้ของเทียมต่างกันยังไง
โอ้ยของเทียมเป็นแผ่น
โอ้
แผ่นเขาเรียกแผ่นอะไรแผ่นง่อยๆอ่ะ
ราคาวัสดุอะไรก็ต่างกันแล้วอะ
แผ่นแผ่นตรงเนี้ยมันจะไม่ได้หนาๆ มันจะเป็นแผ่นบางๆเขาเรียกว่าอะไรอะแก ที่มันจะขึ้นสนิมอ่ะ
มันเป็นมันมันเป็นแบบ
คือคือของของของเทียมเขาจะขึ้นสนิมใช่ไหม
ใช่ คือแล้วจะตรงเนี้ยจะไม่ลบเหลี่ยมนะ จะเป็นชิ้นงานแบนๆเออ
เอออันนี้มันจะมียางแบบว่าไอ้นี่ด้วยไง
ใช่ แล้วคือใช้ไปนานๆ แบตเตอรี่มันจะไม่เปลี่ยนสี ไม่มีสนิมนะคะจะเป็นอย่างเงี้ย
เออ
จะเพิ่มอย่างเดียวคือริ้วรอยของคนขึ้นเนี่ยแหละ
เออแต่ว่าก็ค่อนข้างยากมันจะแบบรอยยากกว่าพวกของเทียบ
อยู่ยังไงก็อยู่งั้น ก็รอยก็ง่ายมัน scuff plate กันรอยมันก็กันรอยค่ะ กันรอยไม่ให้โดนชุดสีรถ มันไปโดนตัวกันรอยนี่แทน
โอเคแล้วก็นี่เลยจะเป็นกล้องเนาะพี่เอ๋ที่แถมให้กับลูก่
หน้าหลังใช
ค้าจะเป็นของเจ็ดสิบไมล์นะคะตัวนี้
อ่า มีแอปพลิเคชันดู ยังไม่ได้ติดตั้งเลยนะคะ
อ่าสามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ได้ด้วย
ใช่ บันทึกภาพเหตุการณ์ตลอดนะคะ ก็ running ตลอดเลย รถดับ รถจอด มีการทุบ มีการชนเนี่ย มันจะ record ภาพให้ ถึงแม้ว่ารถอยู่ใน parking ก็ตาม
โอเค
เอาฝั่งนู้นนะคะ ฝั่งนู้นมีอีก
แล้วก็ฝั่งนู้นอันนี้เห็นว่ามีแป้นเหยียบด้วย
มีแป้นเหยียบแบบสปอร์ตใช่
แบบสปอร์ต
แป้นเหยียบก็ของแท้แน่นอน พี่ใจไม่เคยแถมแป้นเหยียบเทียบเลย ลูกค้าเคยขอก็ไม่เคยให้ ก็บอกว่ามันอันตราย
อืม
ซื้อของแท้ไปเถอะ มันก็ราคาต่างกันเยอะนะ เพราะว่าของ
เนี่ยค่ะ จะมีทั้งหมดสามชิ้นด้วยกันนะคะในตัวแป้นเหยียบ
ลูกค้าถามคนว่าจำเป็นไหม มันมันมันได้ความสวยอันดับแรก แต่จริงๆอ่ะ
อ่า
หลักหลักของมันคือป้องกันมันสึก
ถ้าลูกค้าแบบชอบแต่งชอบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็
อ่า แล้วก็ป้องกันเอ่อแป้นสึก เวลาใช้เป็นนานมันจะนึกออกว่ามันจะเป็นเรียบๆอ่ะ
เออ
มันสึกอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
อ่า ถ้ามีไว้ก็นั่นแหละ แล้วก็มันสวยด้วย มันสวยมาโดดเด่น
ใช่สวยมันดูสปอร์ตอ่า
ใช่
หลังจากสะบักสะบอมมานาน
<laughs> เราทำการติดตั้งแล้วนะคะ ติดตั้งง่าย สามจุด ไอโซฟิก นะคะ
เออ
ซ้ายขวาแล้วก็บน ถอดก็ง่าย แต่แค่มันจะหนักหน่อยเนาะธรรมดาก็คาร์ซีทดีแหละ
อืม
<laughs> มันเบาก็คือนะ มันก็ไม่ได้มาตรฐาน
อ้าวเอาแล้วเหรอเนี่ย
เอาเลยดิ
เอาแล้วพูดไปนี่ก็ยืน
เอาจริง <laughs> นึกว่ายังไม่เอาเป็นแบบเรียวๆไงก็งงนิดนึงโอเค
อ่ะเดี๋ยวไปดูการติดตั้ง
เดี๋ยวไปดูการติดตั้งกัน
ฝั่งซ้ายก็จะเป็นจุด มันจะเป็นรางสไลด์อะค่ะ เราสามารถปรับได้นะ ส่วนการเอนของเบาะเนี่ยขึ้นอยู่กับเบาะที่เราวางด้วยนะคะอย่างมาสด้าเนี่ย่เบาะมันไม่ได้
ใช
slope ตั้งแบบไม่ได้ slope จนแบบมันนอนพิงมากอะไรเงี้ย มันก็จะได้ระดับนี้นะคะ ก็เลยปรับเอนได้ แต่ว่าเวลานั่งไม่เมื่อยนะ เพราะว่ามีการ support หัวน้องอยู่ซ้ายขวา
ปรับเอนได้
อ่ะ เดี๋ยวให้น้องปายทำให้ดูนี่
อันนี้ปรับเอนได้
คือเบาะมาด้าถ้าไปใส่รุ่นอื่นที่มันเบาะมันเอนกว่านี้ก็จะได้เอนอีกระดับหนึ่งด้วย ฝั่งนี้นะหนึ่งจุดนะคะ ฝั่งขวาหนึ่งจุดแล้วก็ด้านบน
ฝั่งนี้หนึ่งจุดนี้มันจะมีตัวล็อกมันตัวนี้ถ้าเป็น
สีแดง
ISOFIX มันจะเป็นเลื่อนตรงนี้แล้วก็แบบว่าดึงสไลด์ล็อกได้เลย
ๆอ่าเป็นรางสไลด์ซูมเข้าไปดู ใช่
อันนี้คือล็อกแล้ว
เนี่ยกดล็อกแล้ว มันดังกรึกเลยนะคะเวลาก๊อกแล้วสไลด์เข้าไปง่ายมาก
ใช่ ก็ล็อกทั้งสองฝั่งนะคะ แล้วก็มีจุดที่สามก็คือตรงนี้
แสดงมันก็มีทั้งสองฝั่งใช่ไหม
ใช่
ก็คือ
ก็คือเบาะด้านหลังของรถมาสด้าทุกคันก็คือจะสามารถติดตั้ง ISOFIX ได้ทั้งหมดสองตัว ก็จะมี สามจุดสอง ตำแหน่งให้ ก็คือทั้งเบาะซ้ายแล้วก็เบาะขวาของด้านหลังผู้ขับขี่นะคะ
ลูกค้าถามว่าสามารถใส่ข้างหน้าได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันใส่กับ ISOFIX ค่ะ ใส่ข้างหน้าจะเป็น belt ก็เออใส่ได้แต่หมายถึงว่า ISOFIX มันจะอยู่เบาะหลังซ้ายขวา ถ้าคุณ move ไปใส่ข้างหน้ามันก็จะเป็นการใส่ belt แล้วนะคะรุ่นนี้ก็ใส่ทั้ง
อืม
belt แล้วก็ ISOFIX
อ่า
อ่าเกิดแบบว่าย้าย move ไปนั่งรถตู้ รถกระบะคุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยที่ไม่มี
อ่า
ISOFIX ก็ adapt ไปใส่เป็นสาย belt เอา ซึ่งมันก็มีตัวเปลี่ยนให้ก็ให้คุณพ่อทำแหละ <laughs> เพราะเหงื่อหยดติ่งๆเลย
เออใช่
เปลี่ยนที
ถ้าพูดถึงความคงทนเนาะว่า ISOFIX อะมันจะล็อกได้แน่นหนามากกว่า
ใช่แน่นหนากว่าค่ะ belt เพราะว่าพี่เคยใช้มี
ใช่
belt
อืม
และเกี่ยว belt ไม่ไม่ดีอะค่ะ แล้วรถมันเบรกอะมันมันลูกไม่หลุดนะ
อืม ใช่
แต่ belt อะไอ้เบาะมันเลื่อนเออมันเลื่อนออกไปอย่างเงี้ย
เบาะมันเลื่อนมันเคลื่อนเออ
ก็เหวอนะเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่มันไม่หลุดออก
เออใช่ใช่ไม่หลุดแต่ว่ามันมันเหมือนมันมันเราใส่ไม่ดีด้วย
ใช่ไม่หลุดไม่หลุด อ่ะแล้วถ้าเกิดอุบัติเหตุจริงๆอ่ะมันมันก็ไม่รู้ว่ามันจะ
อ่า
support ไหมเพราะว่ามันมันการ
อ่า
belt มันไม่รู้จะดึงรั้งกลับ แล้วมันจะล็อกตัว
ใช่
car seat ได้ไหมเนี่ยก็ต้องให้คุณผู้ชายคุณพ่อเนี่ยเป็นคนเช็คให้คุณแม่
ใช่
ถ้าเกิดจะต้องเปลี่ยนเป็นแบบ
อืม
belt นะคะ
ใช่ค่ะแต่ว่าแนะนำถ้าเป็น
อย่าง
ISOFIX แนะนำ ISOFIX
ใช่นะโอเค ฝากโปรโมชั่นกันหน่อย ตอนนี้นะคะก็โปรโมชั่นดี
อ่า
แต่ว่าเดือนนี้เดือนสุดท้ายหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะเห็นว่ามีเดือนสุดท้ายฟรีค่าแรงห้าปีสิบระยะ อันนี้ดีมาก ว้าวมาก
ใช่ค่ะ
อ่าดอกเบี้ยก็ดี มีดอกเบี้ยข้าราชการซึ่งถูกมากๆ
ใช่หรือว่า
พนักงานบริษัทรองลงมานะคะ
อืม
ส่วน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ก็ไฮดาวให้หน่อยจะได้ซับดอกเบี้ยให้ถึงกันไหว
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็อย่างว่าค่ะ เรามีงบหนึ่งงบหนึ่งก้อนนะคะ คุณลูกค้าอยากได้แบบไหนก็ request มาได้นะคะอ่าอยากได้แบบส่วนลดจัดหนักของแถม
ใช่ค่ะ
basic หรือของแถมกับส่วนลดครึ่งๆหรือว่าไม่เอาส่วนลดเลยแต่ขอแบบดอกเบี้ยดีๆ แล้วของแถมดีๆ อย่างเงี้ยนะคะ
อ่าได้สามารถ request กันมาได้ สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ
ใช่ ด้านล่างก็จะ contact info เพจกลางก็ Mazda PIJITPHET ขอนแก่นนะคะ หรือจะปรึกษาแม่ปลายนะคะ ได้ที่เลย
ค่ะ ไลน์นะคะ พี เอ วาย สองเก้าหนึ่งสองสามแปด นะคะ หรือว่าจะเป็นเบอร์โทร ศูนย์เก้าห้าหกห้าสามสี่แปดเจ็ดเจ็ด นะคะ
ค่ะพี่เจก็ J A Y M E E ค่ะนะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า สาม เก้า หนึ่ง หก สอง หก ห้า หนึ่ง ค่ะก็ยินดีรับปรึกษาหรือว่า
โอเค แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งก็คือเพจ
ค่ะ
Mazda Lady ของเราก็คือยังมีอยู่นะ
ใช่
ก็สอบถามกันเข้ามาในเพจก็ได้นะคะก็จะมีพวกเราสี่สาวคอยตอบนะคะ
ใช่
ทุกวัน
ใช่ ใช่ค่ะ ก็วนเวียนตอบกันเนาะ ใครว่างก็ช่วยกันตอบช่วยกันดูแลนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเค
สำหรับวันนี้พวกเราก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะ